สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็นดวงประจำเดือนเมษายนกัน ไพ่ที่เราได้นะคะก็มีสองถ้วย Knight of Cups Queen of Wands The Tower The Death The Sun King of Wands แปดดาบ Queen of Pentacles The World Page of Wands แล้วก็สี่ไม้เท้านะคะ เดือนนี้ดีมากๆเลยนะ ถือว่าดีที่สุดของทุกราศีเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในเดือนนี้นะ มีไพ่ The Sun ที่เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับขึ้นมานะอ๋อดีมากๆ อันนี้ขอขอบอกเลยสำหรับในเรื่องของการงานนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ใครที่รอคอยอยากที่จะเปลี่ยนงานนะ คุณจะได้อย่างที่ใจหวังเลยอะแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบมาตุ้มหนึ่งในชีวิตของคุณเลยนะคะ เป็น The Tower ที่ขึ้นมาพร้อมกับ The Death นะคะ แล้วก็เป็น The World ที่ขึ้นมานะคะ เป็นการจบลงแบบที่มันต้องจบจริงๆ แต่ว่าเป็นการจบลงโดยที่คุณเนี่ยต้องไปเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะงานที่คุณจะได้ไปทำเนี่ย เป็นงานบางคนเนี่ยอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ อาจจะเป็นบริษัทที่เขาเหมือนมี requirement ที่คุณเนี่ยอาจจะต้องเดินทางเป็นเขาเรียกว่าเป็น part หนึ่งของการทำงาน เป็น condition ในการทำงานของคุณนะ เป็นงานที่คุณเองอ่ะมีความรู้สึก เฮ้ย มันปลอดโปร่งมากขึ้น มันทำงานง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วเพื่อนร่วมงานดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่ละคนคือเหมือนคบกันด้วยใจนะคะ มีความจริงใจให้กัน คุณเองจะรู้สึกถึงมิตรภาพที่ดีๆ ทำให้คุณรู้สึก warm มากๆ รู้สึกอบอุ่นในใจนะคะ หัวหน้างานเพื่อนร่วมงานทุกอย่างดีมากๆเลยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของเนื้องานที่มีความยากนะคะ หรือว่ามีงานที่ค่อนข้างเยอะในเวลาเดียวกันอย่างเงี้ยที่ทำให้คุณอาจจะมีความรู้สึกเครียดนะคะ ว่าเอ้ยอาจจะทำงานได้ไม่ตรงกับ deadline แต่เรารู้สึกว่าคุณก็จะผ่านมาได้นะ เพราะว่าทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งหัวหน้างานเขาเองก็มีการให้ความช่วยเหลือคุณโดยสม่ำเสมอนะคะส่วนใครนะคะที่กำลังทำงานที่เดิมที่ปัจจุบันอยู่ตอนนี้ เรารู้สึกว่าการงานของคุณเนี่ยมีความโอเคมากขึ้นนะ มีความมั่นคงมากๆเลย เพราะว่ามันมีไพ่ของการเป็นสี่ไม้เท้าที่ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีไพ่ของการเป็น The Sun ที่ขึ้นมา เรารู้สึกว่างานของคุณนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันจะเริ่มหมุนไปในทางที่ positive ไปในทางที่มันดีกับคุณมากขึ้น ผลงานของคุณเข้าตาผู้ใหญ่นะคะ แล้วเรารู้สึกว่าคุณเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับการโปรโมทงานนะคะ อาจจะจบลงกับเขาเรียกว่าตัวตำแหน่งงานเดิมๆ แล้วมีการเริ่มต้นใหม่ในตำแหน่งงานใหม่ที่มันมั่นคงกว่าเดิมนะคะ คุณเองเนี่ยมีความเป็นเขาเรียกว่าผู้นำ คุณมีความเป็นผู้นำ มีความเป็น leader ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะ มันก็เลยทำให้การที่คุณเนี่ย ทำงานใน position ที่ดีขึ้นสูงขึ้น มันเองทำให้คุณมีความสุข แล้วก็คุณมีความกระตือรือร้นนะ คุณอะพยายามที่จะสอนงาน พยายามที่จะให้ความรู้กับทุกๆคนนะคะ แบบคนที่ คุณทำงานด้วยอะ มันก็เลยทำให้มันเหมือนพอคุณได้ได้ได้ ได้มีสิทธิ์ตัดสินใจ หรือว่าได้มาอยู่ในในตำแหน่งที่มันที่มันสามารถทำอะไรก็ได้จริงๆอะ คุณมีความเห็นใจ คุณมีความเข้าใจในตัวลูกน้องของคุณ มันก็เลยทำให้ลูกน้องของคุณอ่ะเขามีความเคารพคุณอย่างแท้จริงนะคะ มาจากใจของเขาจริงๆ แล้วตัวลูกน้องของคุณเนี่ยเขามีความรู้สึกที่ว่าคุณไม่ใช่แค่หัวหน้า คุณไม่ใช่แค่บอส แต่คุณเป็นเหมือน leader ที่พาพาเขาอะไปในแบบทิศทางที่มันใช่อะไม่ใช่ว่าแบบแค่สั่ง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 แต่ว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้มาร่วมทุกข์ร่วมสุขอะไรกับเขาเลยอย่างเงี้ย อืม มันกลายเป็นว่าคุณได้รับ respect คุณได้รับ respect จากตัวของทุกฝ่ายเลยตอนนี้ มันก็เลยทำให้ position ของคุณดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในเคสที่ว่ายังทำงานที่เก่า หรือว่าเป็นในเคสที่โอเค ไปเริ่มงานที่ใหม่ได้ตำแหน่งงานใหม่ๆนะคะ ตอนนี้เรามองเห็นแต่ความสุขนะ มันมีด้านที่ดีๆมากๆ คุณมีแต่โปรเจกต์ที่ดีๆเข้ามาตอนนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยเรารู้สึกว่าคุณอาจจะมีความกังวล คุณอาจจะมีความกังวลถึงความสำเร็จของคุณตอนนี้ คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ด้วยดี แต่คุณเองก็ยังรู้สึกว่า เฮ้ย แล้วมันจะเป็นได้ด้วยดีอย่างเงี้ยตลอดไปไหมนะคะ เราคิดว่าคุณควรที่จะโฟกัสกับปัจจุบันมากกว่าโฟกัสกับ เรื่องที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ จนทำให้คุณเนี่ยไม่มีความสุขอะเนาะ ตอนนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณควรที่จะ enjoy the moment enjoy กับความสุข ความสะดวกสบายหรือว่ากับมิตรภาพที่ทุกคนมีให้กับคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ตอนนี้เนี่ย การเงินเรารู้สึกว่าชาวลัคนาราศีกุมนะคะ สามารถที่จะได้เงินมาหลายๆทาง บางทีอาจจะได้มาโดยที่คุณไม่ทันตั้งใจนะคะ หรือไม่ทันตั้งตัว อืม บางคนอาจจะได้บ้านใหม่นะคะ เป็นทรัพย์สมบัตินะคะ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าทรัพย์สินนะที่จับต้องได้นะ โดยเฉพาะในเรื่องของบ้านเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างเด่นชัดมากๆเลยดูสิ เพราะว่าเป็นไพ่ของการเป็นสี่ไม้เท้าที่ขึ้นมา บางคนอาจจะได้บ้านนะคะ หรือว่าอาจจะได้เป็นทรัพย์สินที่มันใหญ่ อาจจะเป็นที่ดินก็ได้ อ่า ที่ดินหรือว่า เป็นอะไรที่มันใหญ่อ่ะ อืม ก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะ คือคุณน่ะไม่มีทางเดินมือเปล่าแน่นอนนะคะ ในเดือนนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีมากๆเลยตอนนี้นะคะ อยากได้อะไรก็ประสบความสำเร็จแล้วก็แบบได้ดั่งใจ นะ เรื่องบ้านเนี่ย ถ้าอยากกู้นะ ก็ได้ บางคนอาจจะแบบได้แบบงงๆเลยอ่ะ อืม นะ บางคนอาจจะได้เป็นสมบัติโดยที่ตัวเองไม่ทันได้คิดเลยว่าจะได้นะคะ อ่า ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักคนโสดตอนนี้นะ คนโสดรู้ตัวไหมว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น คุณได้เจอคู่ของคุณ คู่ที่มันใช่อ่ะ คู่ที่มันเป็นคู่แท้อ่ะ คือแบบเราเห็นไพ่ครั้งแรกเราแบบ เฮ้ย มัน มันคือไพ่ของการเป็นคู่แท้ที่ขึ้นมาเลยนะ ดูสิ สองถ้วยนะคะ อืม เป็นไพ่ที่แบบ คุณจะเจอกับคนที่มันใช่มันคลิก แล้วก็มีอะไรที่มันลงตัว มีความเป็นแบบเคมีที่มันเข้ากันมากๆ คนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนเก่าของคุณ หรือว่าคนที่คุณเคยเจอมาแล้วเหมือนความสัมพันธ์อ่ะ มันเคยจบลงมาในอดีตนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ หรืออาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้ แต่ว่าเป็นคนใหม่ที่คุณจะรู้สึกผูกพันเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ เขาคนนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ แล้ว อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุน้ำก็ได้ อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิกมีน อาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี เมษสิงห์แล้วก็ธนู แล้วก็ธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ เขาคนนี้เนี่ยเข้ามานะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง แล้วตั้งแต่เข้ามาเนี่ย คุณจะสังเกตได้ว่าเขาเข้ามาแบบชัดเจนมากๆเลยนะ เข้ามาแบบชัดเจนแล้วคือ บางคนเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ ว่าจะเข้ามานะ คุณเองอ่ะจะรับรู้ได้ถึง intention ของเขาตั้งแต่เขาเข้ามาเลยว่าเฮ้ยเขาต้องการความสัมพันธ์ที่มันมีความชัดเจนนะหนึ่งเลยคือคุณสองคนน่ะไม่ได้แบบเข้ามาเพื่อคุยเผื่อเลือกหรือว่าเข้ามาแบบคุยไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยคุณจะสัง คุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าคนคนนี้ เข้ามาแล้วต้องการที่จะคุยกับคุณพัฒนาไปจริงๆพัฒนาความสัมพันธ์แบบมั่นมั่นคงอะต้องการที่แบบให้มันชัดเจนนะคะอืม คุณเองอะ เราจากไพ่อะคุณมีความแฮปปี้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคนคนนี้มากๆคุณมีความรู้สึกว่าเป็น The Sun เขาคนนี้เนี่ยมีความสว่างเอ่อเขาเรียกยังไงดีล่ะมีแบบ shining มากๆเลยอะคือมีความสว่างไสวมีความแบบทำให้คุณอะรู้สึกว่าใจมันแบบ ใจมันฟูมากๆอย่างเงี้ยมีความสุขมากๆกับความสัมพันธ์กับคนคนนี้ตั้งแต่เจอกันกลับมาเจอกันอย่างเงี้ยก็ได้อ่ะอืม นะเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นเหมือนแสงสว่างมากๆเลยนะคะเป็นเหมือนแสงสว่างแล้วคือคนที่ใช่คือคนที่เขารู้สึกว่ามันพอดีกับเขาอ่ะอืม เนี่ยเรารู้สึกว่า ชาวลัคนาราศีกุมคุณอาจจะมีแฟนอาจจะไม่เป็นโสดอีกต่อไปนะในเดือนนี้ <laughs> นะคะคุณจะเปลี่ยน status ไปเป็นคนที่มีคู่นะคะ เออเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นคู่ของคุณจริงๆแล้วมีเกณฑ์สูงมากๆโอกาสสูงมากว่าคุณสองคนเนี่ยจะได้ commit แล้วแบบเหมือนสามารถไปถึงการที่แบบเป็นครอบครัวแต่งงานอันนี้กันได้มีไพ่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยถึงพูดถึงเรื่องอย่างนี้นะคะว่าคุณสองคนเนี่ยสามารถที่จะแต่งงานเป็นคู่กันไปเลยได้นะคะอืม ส่วนคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะคะแนบแน่นมากๆนะคะคนรักของคุณดูแลเอาใจใส่คุณดีนะคะมีความรักมี passion ต่อกันนะมีความแบบหวานมีความโรแมนติกให้แก่กันคนรักของคุณเนี่ยจะมีความโรแมนติกมากเป็นพิเศษในช่วงเดือนนี้นะคะในช่วงเดือนเมษายน บางทีเนี่ย คุณอาจจะเจอเซอร์ไพรส์จากคนรักหรือว่าอาจจะได้อะไรจากคนรักนะคะบางคนนะตอนนี้เนี่ยคนรักของคุณอาจจะเหมือนให้ ให้เป็นทรัพย์สินอะไรที่มันจับต้องได้บางคนอาจจะให้เป็นเงินหรือว่าให้เป็นในเรื่องของทรัพย์สินอย่างที่เราบอกคือเป็นเรื่องของบ้านเป็นเรื่องของที่ดินอะไรเงี้ยคนรักของคุณเขาอาจจะให้คุณในเดือนนี้นะคะหรือทำให้คุณเห็นนะว่าเขาแบบเหมือนเหมือนทำเพื่อเพื่อครอบครัวจริงๆมันก็เลยทำให้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสุขของชาวลัคนาราศีกุมมากๆคือคุณสุขจนไม่รู้คุณจะสุขยังไงแล้วอะในเดือนนี้นะทุกอย่างมันเป็นไปอย่างฝันเลยอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักมันมัน complete มากๆนะคะอืม บางคนเนี่ยเรารู้สึกว่า คุณจะได้อยู่บ้านมากขึ้นนะคนรักของคุณนะจะอยู่ติดบ้านมากขึ้น เขาจะมีความคิดที่ว่า พอได้อยู่บ้านแล้วอ่ะเขาได้ใช้เวลามากขึ้นกับคุณแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออต่อไปนี้ความจริงแล้วการออกจากบ้านก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นระหว่างคุณกับเขาที่จะต้องแบบออกไปแล้วแบบไปหาเพื่อนไปหาอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยความจริงอยู่บ้านกับคุณน่ะแล้วเขารู้สึกมีความสุขมากๆรู้สึก enjoy มากๆรู้สึกว่าเฮ้ยเราควรที่จะทำบ่อยๆหรือว่ารู้สึกว่าเราสองคนควรที่จะหาเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะคุณคือแสงสว่างเอ่อแสงสว่างในชีวิตของเขาคุณคือ sunshine ของเขาอ่ะอืมเป็น sunshine ที่เขารู้สึกว่าขาดไม่ได้นะคนรักของคุณไม่สามารถขาดคุณได้ แล้วเขารู้สึกว่า คุณคือคนที่ใช่มากๆสำหรับเขาบางคนในเดือนนี้นะคะจะได้รับข่าวดีนะถ้าสมมติว่าอยากที่จะมีน้องเดือนนี้คือเดือนที่ดีมากๆอืมที่จะทำให้ครอบครัวของคุณเนี่ยมันมั่นคงมากขึ้นถ้าอยากที่จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้ชีวิตของคุณ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปบางคนก็เนี่ยแหละเรื่องสมาชิกใหม่นะ โอเคเดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มนิดนึง สำหรับคนโสดนะคะไพ่ใบแรกคุณได้ Sanctuary นะคะ ตัวนี้เนี่ยพูดถึงการที่คนสองคนนะคะ เขา respect เขาเคารพในเรื่องของขอบเขตของกันและกันนะ เรารู้สึกว่าคนที่เข้ามาใหม่เขาเข้าใจคุณ เขารับกับความเป็นคุณได้ เขารับความเป็นตัวเองของคุณได้ และเขาเคารพมากๆ เขาไม่ข้ามเส้น เขาไม่มาทำอะไรที่เหมือนมาดูถูกหรือมาแบบ ไม่เคารพสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณรัก มันก็เลยทำให้คุณสองคนมันคลิกมันคุยกันง่ายขึ้นนะคะ ไพ่ใบที่สองอ๋อคุณเองเนี่ยพยายามที่จะ release your ex คุณพยายามที่จะลืมคนเก่าๆของคุณนะคะ บางคนเนี่ยคนเก่าที่กลับมาก็คือคนที่คุณพยายามที่จะลืมเนี่ยแหละ พยายามที่จะแบบปลดปล่อยออกไป พยายามที่จะปล่อยวาง แต่คุณไม่สามารถทำได้ คุณไม่เคยทำได้เลยนะ เพราะว่า reconciliation คุณสองคนกลับมาเจอกันนะคะ เนี่ยดูสิ จะไม่กลับมาได้ไง ไพ่ขึ้นมาแบบหลายใบมากๆเลยอ่ะ บอกเราบอกว่าเขาจะกลับมาเนี่ย กลับมาสานต่อสิ่งที่มันค้างเอาไว้ เขารู้แล้วว่าในชีวิตของเขาไม่สามารถขาดคุณได้นะเนี่ย ดูสิ คุณคือคนที่ใช่ คุณ คน เอ่อ คุณคือคนที่เขารู้สึกว่า เฮ้ย มัน คือคนที่เขาอยากที่จะไปต่อด้วยที่สุดแล้วอ่ะ อืม ที่ผ่านมามันอาจจะมีตัว religious factors นะคะ อาจจะมีเรื่องของแบบบุคคลที่สาม หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าหน้าที่การงานนะ อะไรหลายๆอย่างที่มาทำให้คุณสองคนอ่ะ เหมือนพัฒนาความสัมพันธ์ได้แบบไม่สุดจริงๆสักที ตอนนี้เรารู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีระหว่างคุณสองคนที่จะกลับมาแก้ในสิ่งที่มัน มันเขาเรียกว่ามันพลาดไปอะนะคะ เดี๋ยวขอดูของคนมีคู่นิดนึง คนที่มีคู่ใบแรกคือ receptivity นะคะ ให้แล้วก็ต้องได้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักคือการที่ทั้งให้ทั้งได้ในเขาเรียกว่าในปริมาณที่มันเท่าเท่ากัน ไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือแบบให้ก็ให้สุดใจไปเลย อีกฝ่ายหนึ่งก็รับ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 ไม่เคยให้ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักของคุณเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณสองคนเคารพกันซึ่งกันและกันนะคะ มี mutual respect แล้วก็มีการให้และการรับที่มันสมเหตุสมผลน่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันไปได้อย่างดีอะนะคะ passion เป็น passion ต่อกัน มีความรู้สึกที่ว่า เอ่อ แค่นั่งเฉยๆก็รักแล้วอะ แค่นั่งเฉยๆก็รู้สึกว่าคนรักของคุณน่ารักที่สุดอะ อืม มันมี passion ต่อกัน มันมีความรู้สึก มันคลิก มัน connect นะ มันมีอะไรสักอย่างที่มันเชื่อมระหว่างคุณสองคนเอาไว้นะคะ Stay optimistic about your love life นะคะ นี่ไง ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ย มันเป็นเหมือนมีแต่สิ่งที่บวกบวก มันก็เลยทำให้คุณสามารถที่จะคิดบวกได้ คุณมีการมองโลกในแง่บวกมากๆเลยจากอิทธิพลของชีวิตความรักของคุณที่มันดีอ่ะ มันก็เลยส่งผลให้คุณมีความสุขกับทุกๆเรื่องนะคะ คนรักของคุณส่งเสริมคุณ คุณส่งเสริมคนรักของคุณนะ คือแบบมันไปในทิศทางที่มันบวกและควรที่จะเป็นนะคะ healthy relationship มากๆ ฮันนีมูนนี่ไง คุณสองคนได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะคะ แล้วมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะแบบชอบออกเที่ยวชอบที่แบบชอบไปเที่ยวชอบสังสรรค์อะไรเงี้ย แต่พอมาถึงตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะกลับกันนะ คนรักของคุณสมมติเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบโหชอบออกไปหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมากๆ ไม่ค่อยชอบอยู่บ้าน มันจะกลับกลายเป็นว่าเขาอ่ะจะชอบอยู่บ้านชอบอยู่กับคุณชอบที่แบบเฮ้ยเราหาเวลาที่แบบไปเที่ยวด้วยกันเราใช้เวลาด้วยกันได้ไหมอะไรเงี้ยอยากออกไปไหนกับคุณมากขึ้นคือความสัมพันธ์มันไปในทางที่มันดีขึ้นมันบวกขึ้น นี่คือการพยากรณ์นะคะสำหรับเดือนเมษายนสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์คือจะบอกว่า perfect อะดีแบบจนไม่รู้จะบอกยังไงเลยอะคือเราอ่านไพ่แล้วเรายังแบบยิ้มไม่หุบเลยเหมือนกันเนี่ยนะคะ <laughs> คือขอให้ชาวลัคนาราศีกุมมีความสุขมากๆนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe channel bobbi's tarot ด้วย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ